สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาชม เกาลัด ที่บ้านนะครับ ตอนนี้ผลสุกแล้ว เยอะ อันนี้ปีนี้ผลดกด้วยครับเดี๋ยวจะพามาชม ไม่มีอะไรครับเช้าๆพามารีวิว เพื่อพามาชมเกาลัด นี่ครับต้นของเขา ที่บ้านปลูกไว้3ต้นนะครับ นี่อีกต้นหนึ่ง ฝั่งนี้อีกต้นหนึ่ง เราจะพามาชมผลของเขาครับว่าเป็นยังไงเกาลัด นี่ครับผลของเขาอันนี้เริ่มแก่แล้วครับเก็บได้แล้ว ด้านในจะแตกแบบนี้นะครับเกาลัด อันนี้ปลูกได้ประมาณ น่าจะ3 ปีแล้วแหละ ปีนี้ผลดกครับ ดกจริงๆครับ ให้ดูผลแดงๆเลยนะครับ ผลของเขา อันนี้ต้นเดียวนะครับ ต้นเดียว นี่ ผลดกจริงๆ ปลูกไว้กินนะครับ อันที่ยังไม่สุกก็จะเป็นเขียวๆนะครับลักษณะแบบนี้ นี่ผลของเขาที่สุกที่แก่แล้วก็จะแดงๆแล้วจะแตกแบบนี้นะครับ ผลจะมีขนนิดๆข้างใน นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะใบก็จะ หนาๆซะหน่อย ด้านบนอีกครับ เยอะเลย ถือว่าดกมากปีนี้ ในต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่ง นี่ดูครับ อันนี้แค่ต้นเดียวนะครับ บนยอด นี่ ดกมาก ที่แรกคิดว่าจะปลูกลองปลูกเล่นว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดครับแต่ผลตอบรับตอบกลับมาว่า นี่ออกผลครับ พาไปดูต้นหนึ่งสองต้นแหละจะมีสองต้น อันนี้อีกต้นหนึ่งครับแต่เราแต่งกิ่งไปแล้ว นี่อันนี้ก็มี นี่ครับผลของเขาที่ออก นะจะพามาดูที่ ตั้งแต่ ออกตั้งแต่โคนเลยนะครับนี่ เห็นไหม นี่ครับออกตั้งแต่โคนเลย ก้านดอกของเขา นี่ครับ นี่ ปลูกกับต้นต้นผาเลย นี่อันนี้ก็ออกผลออกหน่วยเหมือนกัน นี่ อันนี้อยู่สูงนิดนึงครับเพราะยังไม่ได้แต่งกิ่ง ครับช่วงเช้าๆก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย ตื่นมานี่ พามาดูต้นเกาลัดนี่นะครับ ไปดูเลย ว่าผลดกขนาดไหนนะด้านบนครับ ด้านบนก็มี นี่อันนี้ นะครับ นี่นะครับ เกาลัดปลูกไว้ที่บ้าน นะครับไปกินเอง ปีนี้ดกมาก นี่คนที่ใช้งานได้แล้วครับที่แก่แล้วจะเป็นแบบนี้นี่ แบบนี้ครับ ข้างในจะแดงๆนิดนึง นะครับ ข้างในจะเป็นเมล็ดสีดำๆ ด้านล่างนี่ก็ สุดยอด อันนี้ยังไม่แก่ นี่ครับ อันนี้จะเก็บได้แล้วนี่พวกนี้จะเก็บได้แล้ว นี่อันนี้ก็ใช่ครับ ผลแก่มันจะมีเป็นบางลูกครับนี่เป็นแบบนี้ เนาะ จะเป็นสีเขียว ที่ยังไม่แก่ แก่แล้วก็ผลของเขาจะแตกแล้วจะอ้าออกมาเองแล้วข้างในจะเป็นสีดำๆนี่นะครับ ของเกาลัดที่บ้าน ก็ไม่มีอะไรมากครับพาชมต้นเกาลัด ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะพาไป รีวิวอะไรหรือชมอะไรอันนี้คือผลของเกาลัดนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ